ถ้าปากถ้ำหมายถึงอวัยวะส่วนนั้น แล้วการนำโลงศพสอดใส่เข้าไปมันก็หมายความว่า จังไรละ <laughs> เคยมีไหมครับที่เรื่องราวที่เราทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่พอมีคนจากที่อื่นมาเห็นแล้วเขาบอกว่าแปลก ซึ่งเรื่องที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาเล่าในวันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากจนกระทั่งหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันบัดสีเลยก็ว่าได้ จะเป็นเรื่องราวของชนเผ่าเผ่าหนึ่งครับที่เขาได้แบบ โอโบจามะกันต่อหน้าคนตายกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำเรื่องสะเทือนฟ้าสะเทือนบกแบบนี้นะครับ มันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นอีก ถ้าเราสงสัยกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มฟังกันเลยครับ ชนเผ่านี้นะครับก็เป็นชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่แถบๆเกาะมาดากัสการ์ครับ คือถ้าใครยังไม่รู้จักเกาะนี้นะครับ มันจะเป็นเกาะที่แตกหน่อมาจากทวีปแอฟริกาครับ ซึ่งความพิเศษของเกาะแห่งนี้นะครับก็คือมันได้แตกแยกแตกหน่อมานานมากจนกระทั่งทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับเกิดการวิวัฒนาการไปอีกแบบหนึ่งเลย เรียกได้แบบมาดากัสการ์ only เลยทีเดียว แต่วันนี้นะครับเราก็จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวของสัตว์ที่อยู่บนเกาะเหล่านี้กันหรอก เราจะมาพูดถึงกลุ่มคนฮะที่เขาได้ถูกแยกออกมาจากโลกภายนอกจนกระทั่งทำให้พวกเขาเนี่ยมีวัฒนธรรมที่แบบเป็นของตัวเองที่เรียกได้ว่าบนโลกดิจิตอลของเราทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องราวอะไรที่แบบอีหยังว่าแบบนี้อยู่เหรอเนี่ยซึ่งเผ่าที่อาจจะเลือกมาพูดในวันนี้นะครับเขามีเผ่าที่ชื่อว่าบาราฮะก็จะเป็นเผ่าที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของเกาะแล้วก็จะมีภาษาแล้วก็วัฒนธรรมอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยแหละโดยสังคมของคนเผ่านี้นะครับจะมีลักษณะเหมือนเป็นชนเผ่าเล่ร่อนเลี้ยงสัตว์ธรรมดาก็จะมีการอพยพเคลื่อนย้ายท้องถิ่นไปตามพื้นที่ฤดูกาลอะไรกันหล่อเลี้ยงชีวิตกันไปนะครับและสังคมของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นสังคมที่แบบผู้ชายเป็นใหญ่ครับที่ต้องมีกำลังมัดโชเหมือนกับสังคมของเราทั่วไปเนี่ยแหละแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือพวกเขานะครับจะเป็นสังคมแบบหลายผัวหลายเมียที่สามารถกินกันเองได้ในครอบครัวนะฮะแล้วมันก็จะมีพิธีแปลกๆขึ้นเยอะแยะเลยครับอย่างเช่นพิธีหนึ่งที่เขาจะเป็นการพิสูจน์ว่าหนุ่มๆนั้นเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชายอย่างเต็มตัวที่จะสามารถปกป้องครอบครัวอะไรได้แบบนี้แล้วโดยประเพณีพิธีกรรมเปลี่ยนสภาวะสู่ความเป็นผู้หนุ่มแบบนี้นะครับก็คือการเข้าร่วมกีฬาที่เรียกว่า cattle rustling หรือว่าพิธีการการขโมยวัวครับก็จะเป็นกีฬาตามความเชื่อนี่แหละคือเด็กหนุ่มพวกนี้นะครับเขาก็จะลักลอบไปยังบ้านของประชาชีต่างๆครับก่อนที่จะไปแอบขโมยวัวหรือว่าสัตว์อะไรอื่นๆของบ้านเขามาซึ่งบางทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการใช้ความรุนแรงโหดร้ายอะไรบ้างซึ่งทางชนเผ่าบารานะครับเขาก็จะไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผิดศีลธรรมกับการที่ไปขโมยอะไรแบบนี้มาหรอกกลับกันนะครับเขากลับมองว่ามันเป็นการแสดงความเป็นแมนสื่อถึงความมีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะแบบคิดวิธีการต่างๆนานาที่จะไปลักลอบขโมยเอาวัวอะไรมาเนี่ยแหละนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังเป็นการฝึกทักษะให้เด็กเนี่ยรู้ทันคนไม่ได้โดนหลอกอะไรง่ายๆด้วย และไอ้ความรุนแรงในตัวของผู้บ่าวเองเนี่ยแหละครับชาวเผ่านะครับเขาก็จะได้มองว่ามันเป็นหลักประกันของความอยู่รอดความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและก็อาหารอะไรต่างๆมากมายก็เข้าใจเนอะเพราะว่าเขาอยู่ในป่าที่มันจะสามารถมีเรื่องราวร้ายๆอะไรโผล่มาได้แต่จุดพีคของวันนี้มันอยู่ที่การโอบจมะกันต่อหน้าศพครับ คือเรื่องราวนี้นะครับแอดได้ไปเจอมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าเซ็กส์ดึกดำบรรพ์ของบรรพชนไทยอะไรเนี่ยแหละที่เอาจริงๆเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวทางความเชื่อผีๆสางๆของคนไทยนะแต่ว่ามันดันมีไอหัวข้อของชนเผ่านี้ขึ้นมาเราก็เลยมาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่า โดยต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอย่าเอามุมมองทางด้านศีลธรรมที่มีอยู่ในสังคมเราไปตัดสินใจในพวกเขาทันทีนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยก็มีเหตุผลของพวกเขาครับ คือเรามาเริ่มกันกับพิธีกรรมที่เขาทำกันดีกว่า ว่ากันว่าหลังจากที่มีคนตายเกิดขึ้นในชนเผ่านี้นะครับ เขาก็จะต้องทำการจัดงานศพครับ ซึ่งมันก็จะต้องมีอาหารอะไรมาเลี้ยงเหมือนกับในบ้านเราที่มีข้าวต้มปลาใช่ไหม แต่ที่แตกต่างก็คือเขาก็จะมีเหล้าไวน์อะไรมาบริการด้วยครับ ซึ่งพอคนเหล่านี้ drink เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ overdose ครับ แล้วก็จะมึนเมา ที่เขาได้เขียนบอกว่ามันจะเป็นการทำให้พวกเขาเนี่ยลืมเรื่องศีลธรรมทั่วไป อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการใส่ไข่ของคนที่เขียนหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆแล้วชนเผ่านี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวที่ผิดศีลธรรมอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็ได้ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่เขาได้แบบกินกันอิ่มหนำสำราญอะไรนี่แหละครับ พวกเขาก็เริ่มใช้แรงที่ได้จากอาหารนี่แหละฮะ กินตับโซเดมาคอมกันต่อหน้าผู้ตายเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ทำได้หรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ แต่มันคือไฟล์บังคับครับ ซึ่งถ้าหากมีใครบอกว่ามันเป็นเรื่องบัดสีบัดเถลิงเข้ามาขัดขวางแล้วก็ไอ้คนคนนั้นนะครับอาจจะมีความผิดขนาดที่ว่าต้องสูญเสียทรัพย์สินให้กับคนที่กำลังกินตับกันอยู่เลย ซึ่งทรัพย์สินที่ว่าเนี่ยบางครั้งก็คือแบบพวกสัตว์เลี้ยงอะไรของพวกเขาอะฮะหรือไม่ก็จะโดนลงโทษจากคนในเผ่าครับ โดยการกระทำต่อหน้าร่างที่ HP หมดแบบนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ยังจะได้รับสิทธิพิเศษ ซึ่งเวลาปกติเนี่ยว่ากันว่ามันจะไม่สามารถทำกันได้อีกด้วย ก็คือจะสามารถโอโออูโวกับพี่น้องหรือว่าวงศาคณาญาติของตัวเองได้นั่นเอง My God หลังจากที่ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยแอดคิดว่าเพื่อนๆหลายคนที่เคยมีมุมมองแบบว่าใครที่ไปกงเหล้าหรือว่าเล่นไพ่หน้าโลงศพเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบสุดๆไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้ามาเทียบกับเรื่องนี้แล้วก็ เรื่องพวกนั้นนะจิบจิบไปเลย แล้วถามว่าเขามีความคิดอะไรด้วยล่ะทำไมต้องมากินกันเองแบบนี้ ไม่รู้หรือไงว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดกรรมพันธุ์ผิดพลาดส่งผลให้ลูกเป็นเอ๋ออะไรแบบนั้น ก็อย่างแรกนะครับ พวกเขาเนี่ยไม่รู้หรอก สิ่งที่พวกเขาคิดอย่างเดียวนะครับ ก็คือเมื่อมีคนไหนคนหนึ่งในเผ่าเนี่ยตายไปก็เท่ากับว่าขาดไปชีวิตหนึ่งครับ ซึ่งสำหรับสังคมที่แบบทำปศุสัตว์ยังไม่ได้อัปเกรดมามีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยแบบนี้นะครับ แรงงานคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ดังนั้นนะครับมันก็จะต้องมีการหาสมาชิกใหม่ขึ้นมาเข้าปาร์ตี้เพิ่มครับ แล้วจะไปหามันมาจากไหนล่ะบริเวณเกาะมันก็มีอยู่แค่นั้นนะก็เลยปั๊มมันขึ้นมาเองเลยฮะ แต่พิธีมันก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ มันจะมีพิธีที่แห่นำร่างที่ HP หมดเนี่ยเข้าไปยังถ้ำอีกด้วย ซึ่งไอพิธีดังกล่าวนะครับก็ได้แฝงนัยยะอะไรที่น่าสนใจเอาไว้อีกมากมายเลย คือพิธีที่ว่านี้นะครับมันจะเป็นพิธีที่เขารวบรวมชายต่างๆในเผ่าเนี่ยมาก่อให้เป็นขบวนฮะหลังจากนั้นก็แห่ร่าง HP หมดเนี่ยเข้าไปยังถ้ำแต่ว่าในระหว่างทางนะครับไอ้พวกผู้หญิงในเผ่าเนี่ยก็จะมาทำการแกล้งขัดขวางต่างๆครับในการที่จะยกร่างไปเนี่ยทำให้การยกร่างนั้นไปนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบาก ซึ่งวิธีนี้นะครับนักวิจัยเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ครับที่สื่อไปถึงไอ้เรื่องอย่างนั้นอีกเนี่ยแหละ คือถ้ำนะครับมันก็หมายถึง ถ้ำนั่นแหละ ส่วนร่างกายของผู้ตายที่กำลังจะดำเนินไปแหวกถ้ำนะครับมันก็จะเหมือนกับน้องแหนงของท่านชายนะฮะแล้วการที่จะเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันจะต้องมีการออกลงออกแรงด้วยความยากลำบากอะไรกันอย่างนั้นดังนั้นฝ่ายหญิงที่เป็นตัวแทนของผู้ครองถ้ำนะครับก็เลยต้องออกมาก่อกวนทำให้เกิดการยากลำบากอะไรแบบนี้นี่เองแต่ว่าไอ้ทฤษฎีที่เขาพูดมาทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่นักวิจัยเขาได้พูดขึ้นมานะครับแอดว่าจริงๆแล้วชาวเผ่าเขาไม่ได้คิดอะไรที่แบบลึกซึ้งไปแบบนี้หรอก อ๋อแล้วพิธีศพนี้นะครับเขาก็ว่ากันว่าเขายังได้จัดกันเป็น2ช่วงด้วยครับคือช่วงแรกนะครับเขาก็จะทิ้งให้ร่างกายนี้เนี่ยถูกย่อยสลายไปตามธรรมชาติก่อน เพราะคนในเผ่านะครับเชื่อว่าหลังจากที่ร่างกายเรา HP หมดแล้วเนี่ยวิญญาณมันจะไม่ออกจากร่างแบบตุ้มเดียวหายไปเลยแต่มันจะค่อยๆออกไปแบบกระมิดกระเมียนครับโดยเราจะทราบว่าวิญญาณนั้นเนี่ยได้ออกจากร่างไปหมดแล้วก็คือตอนที่ร่างกายนั้นนะครับแบบแห้งไปหมดแล้วนั่นเองและแล้วมันก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่2ครับก็คือคนในเผ่านี้เนี่ยเขาจะนำกระดูกครับไปปัดกวาดแล้วก็ใส่ภาชนะซึ่งทำมาจากไม้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับก่อนที่จะนำภาชนะเหล่านี้เนี่ยไปฝังอีกทีเพื่อเป็นการเหมือนกับส่งวิญญาณที่แบบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ เอาจริงๆเรื่องราวชนเผ่าแปลกๆนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่เยอะแยะนะไม่จำเป็นเฉพาะบนเผ่ามาดากัสการ์ซึ่งบนทวีปแอฟริกาเองเนี่ยมันก็จะมีชนเผ่าแปลกๆอยู่เช่นกันครับอย่างเช่นเผ่าที่เขาเลี้ยงแขกต่างหน้าโดยแบบเรือนร่างของเขาเองหรือว่าจะเป็นชนเผ่าพวกที่แบบอาบน้ำน้อยครับแต่ว่าจะทำความสะอาดร่างกายของตัวเองเนี่ยโดยการใช้ควันจากสมุนไพรในการรมตัวขึ้นมาเพื่อจะฆ่าเชื้อครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าเขาโสมมหรือว่าอะไรนะมันเกิดจากที่ว่าบ้านเขานะครับน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยคือแค่จะดื่มเนี่ยไม่มีเลยดังนั้นนะครับมันก็ทำให้เราเห็นได้ว่าก่อนที่เราจะไปตัดสินใครว่าแบบเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าเพิ่งมองในมุมมองของเราเองเท่านั้นนะแต่มันก็ยังมีอีกเผ่าหนึ่งครับที่แอดจะพยายามทำความเข้าใจแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจนะเพราะมันโหสลัดเกินครับเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนเวลากลับไปไกลหน่อยครับคือราวๆประมาณพันกว่าปีที่แล้วมันก็จะมีทูตผู้หนึ่งครับเป็นกึ่งๆนักเดินทางด้วยเนี่ยแหละเขาก็เป็นชาวมุสลิมครับที่เขาชอบเดินทางออกไปยังสถานที่ต่างๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคนพื้นเมืองอะไรแบบนี้ก่อนที่จะกลับมาเขียนเรื่องราวบันทึกให้เราได้รู้กันในทุกวันนี้นะครับซึ่งที่ที่พี่คนนี้จะไปส่วนใหญ่นะครับก็มักจะเป็นทางตอนเหนือของยุโรปครับก็เลยมีเรื่องราวพวกโจรสลัดอะไรที่เป็นไวกิ้งอะไรพวกนี้เข้ามาบันทึกมากมายและหนึ่งในเผ่าที่เขาได้ไปพบมานะครับเขาก็จะเป็นเผ่าที่เรียกตัวเองว่ารุสครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบรรพบุรุษของรัสเซียหรือรัสเซียอะไรนี้หรือเปล่านะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ไอ้ที่เด็ดก็คือไอ้ระหว่างทางที่พี่แกไปพักพิงอย่างเมืองนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปเที่ยวชมเยี่ยมดูวัฒนธรรมอะไรเช่นเคยนี่แหละซึ่งครั้งนี้นะครับเขาก็ไม่ได้ไปเจอกับเรื่องที่ต้องเอามาเขียนเลยทีเดียวนั่นก็คือพิธีศพของหนึ่งในคนใหญ่คนโตของเผ่านี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นพิธีกรรมที่แบบแปลกประหลาดมากในการที่ชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยจะให้เกียรติผู้ที่ตายไปแบบมียศอะไรสูงๆแบบนี้นะครับคือเขาจะทิ้งให้ร่างกายของผู้นั้นเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่ประมาณ10วันครับ และระหว่าง10วันนี้นะครับทุกๆคนก็จะสนุกสนานฮาเฮกันสุดเหวี่ยงของกินเหล้าเบียร์เนี่ยมาครบครันและที่สำคัญก็คือจาบงจาโบเนี่ยมาให้กินตับกันด้วยราวกับว่าลืมไปเลยครับว่ามันมีร่างกายที่ไร้วิญญาณเนี่ยนอนอยู่ตรงนั้นอยู่ แต่ที่โหดที่สุดนะครับมันก็ไม่ใช่ตรงนี้ครับคือเมื่อผ่านไป10วันเนี่ยเขาก็จะนำอาสาสมัครซึ่งว่ากันว่าจะเป็นทาสนะครับเขาก็จะไปหาว่ามีทาสผู้ไหนเนี่ยอยากรับเกียรติโดยการไปอยู่กับนายทาสของตัวเองในโลกหลังความตายหรือไม่ ซึ่งว่ากันว่าเขาจะคัดเลือกแค่ทาสผู้สาวเท่านั้นนะครับ เมื่อมีคนรับอาสาแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการดื่มฉลองครั้งสุดท้ายครับก่อนที่จะจบพิธีโดยการให้ทาสผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยเข้าไปทำนาลงแขกกับญาติต่างๆของผู้ตายที่เป็นผู้ชายนะฮะโดยระหว่างการทำโอปจมกิจจาครั้งนี้นะครับผู้บ่าวแต่ละคนก็ต้องตะโกนขึ้นมาว่าข้าได้ทำภารกิจแห่งความรักแล้วก็มิตรภาพสำเร็จแล้วและรุ่งขึ้นของวันต่อมานะครับตัวของทาสหญิงคนนั้นเนี่ยก็จะถูกนำตัวมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่จะเป็นการทำพิธีในครั้งสุดท้ายซึ่งที่ที่นั้นนะครับก็จะมีหญิงชราผู้หนึ่งอยู่ว่ากันว่าเธอเนี่ยก็จะเป็นพวกเหมือนกับหมอผีอะไรของหมู่บ้านเหล่านี้เนี่ยแหละที่ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่า the lady of the death หรือว่าเจ๊แม่แห่งความตายอะไรประมาณนี้นะครับนางก็จะเดินมาพร้อมกับมีดบวก8ครับเสร็จแล้วก็จะซัมมอนผู้ชายมา6คนครับเพื่อที่จะทำการมารุมตำข้าวกับหญิงคนนี้เนี่ยแหละครับเป็นครั้งสุดท้ายโอ้ยนี่มันชนเผ่าอะไรจะไม่ได้หมกมุ่นอะไรกันขนาดนี้เนี่ยเมื่อเสร็จกิจแล้วนะครับพวกเขาจะจับร่างของนางทาสผู้นี้นอนขึงตึงครับแล้วก็ให้ป้าหมอที่เดินเข้ามาเนี่ยใช้อาวุธมีดบวก8ครับเฉาะแหวะเข้าไปที่เสี่ยงจี้ของนางไม่พอไอ้ชายฉกรรจ์ที่ได้ตำนางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเชือกฮะพันที่คอของนางหลังจากนั้นก็ดึงทำให้ HP ของนางเนี่ยหมดแล้วก็ตายไปในที่สุดแบบมันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาทำไปเพื่ออะไร ซึ่งแอดว่านะครับไอ้เผ่านี้เนี่ยมันน่าจะมีวัฒนธรรมอะไรที่ใกล้เคียงกับชาวไวกิ้งนะครับเพราะถ้าใครเคยติดตามคลิปไวกิ้งที่แอดเคยทำมาเนี่ยมันก็จะมีพิธีกรรมที่เขาทำการลงแขกสาวๆกันนะก่อนที่จะไปส่งให้อยู่กับนายทาสของพวกเขาเนี่ยซึ่งก็จะเป็นอะไรที่แบบคล้ายๆกันอย่างนี้เลยที่ก็ได้มีนักวิชาการต่างๆนะครับซึ่งออกมาตีความกันว่ามันอาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้แบบวิญญาณเข้าสู่ความสมบูรณ์แบบอะไรนิดนิรันดร์อย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่แอดจะขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าภาษาที่เขาเอามาใช้อธิบายเนี่ยมันดูวิชาการเวอร์วังโดยแท้เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเรื่องราวของเผ่าไวกิ้งก็สามารถไปดูต่อได้ที่ซีรีส์ไวกิ้งที่แอดเคยทำไว้นะฮะหรือว่าถ้ามีเรื่องราวอะไรแปลกๆอยากให้แอดเล่าแล้วก็สามารถเม้นต์กันมาบอกได้ที่ด้านล่างนะครับผมและแอดก็ยังมี IG กับ Twitter อีกด้วยเนอะสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย